ก่อนคืนวันแต่งงาน สาวคนนี้อาบน้ำสะอาดเรียบร้อย นอนตะแคงรอบนเตียงอย่างใจจดใจจ่อ แต่คู่หมั้นกลับมัวแต่ตกแต่งห้อง เธอโกรธมากจนเรียกชื่อเขาตรงๆบอกให้รีบขึ้นมาเดี๋ยวค่อยทำอย่างอื่น โกรธสุดๆเลยเมื่อเขายังบอกว่ารอแป๊บเธอเลยลุกจากเตียง ถอดกระโปรงขว้างใส่หัวเพื่อระบายอารมณ์ ถึงตอนนี้เขาจำต้องยอมตามใจภรรยา คิดในใจว่าต้องทำให้เธอพอใจให้ได้แต่เกิดเหตุไม่คาดคิดเมื่อโจรสลัดบุกเกาะ แฟนเก่าของเธอวางแผนรีดไถเงิน วันแห่งความสุขกลายเป็นโศกนาฏกรรม กระสุนปืนและระเบิดทำลายงานแต่งวินาศ แต่สามีภรรยารวมใจกันย่อมสำเร็จ โจรกลุ่มเล็กๆจะเป็นอะไรไปได้ ทั้งคู่ร่วมมือกันฝ่าฟันทุกอุปสรรค ตั้งใจจะจัดการพวกอันธพาลให้สิ้นซาก พวกเขาจะช่วยญาติและแขกได้สำเร็จหรือไม่ แล้วมาร่วมชมภาพยนตร์ใหม่ปี 2023 บน Netflix งานแต่งเจอโจรปล้นนัก วันนี้เป็นวันแต่งงานของดาซี ครอบครัวและญาติของเธอ มาร่วมงานที่สถานที่จัดงาน บนเกาะส่วนตัวในฟิลิปปินส์ ดาซีถูกแม่ตำหนิเรื่องงานพิมพ์ผิด เสียเงินพ่อไปตั้งเท่าไหร่ การ์ดเชิญก็เลอะเทอะไปหมด ในขณะที่เจ้าบ่าว ทอมกำลังถือของลงเรือ เตรียมพร้อมสำหรับคืนสุดโรแมนติก ยามมองเขาด้วยสายตาคล้ายโจร เลยหยิบปืนออกมาตรวจสอบ ทอมถูกแสงไฟและเสียงตะโกนทำให้ตกใจจนตกลงไปในน้ำ เปียกปอนเหมือนหนูตกน้ำ การซ้อมใกล้ถึงเวลาเขารีบขึ้นรถกลับ ตอนนี้ครอบครัวทั้งสองฝ่ายทักทายกันยังอบอุ่นมากมีเพียงแม่ของดาซีที่รู้สึกไม่สบายใจหน้าตึงเครียด เพราะสามีพานายหญิงมาด้วย แถมยังจูบกันหวานชื่นจนเรนาต้ามองแล้วรู้สึกขัดหูขัดตา ดาซีตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ในฐานะคนกลางเธอต้องจัดการให้ทุกอย่างลงตัว ทอมกลับมาทันเวลาแล้วกอดดาซีดีใจ จากนั้นเขาจูบพ่อตาชมโรเบิร์ตว่าผมดี พูดประชดจนไม่แปลกที่เขาจะไม่ชอบ โรเบิร์ตไม่อยากให้ลูกสาวแต่งกับทอม จึงเชิญซินมาร่วมงาน เขาเป็นแฟนเก่าของดาซี ฐานะดีเลยนั่งเครื่องบินส่วนตัวมา ปรากฏตัวเสียงเครื่องยนต์และลมพัดจนทุกคนวุ่นวาย ทอมอ้าปากพูดว่าไม่เป็นไรแต่ในใจโกรธจัด มันเพิ่งลงมาก็พุ่งเข้าไปกอดเจ้าสาวของตัวเอง แต่เพราะเป็นแค่นักเบสบอลสมัครเล่น ทอมก็ต้องอดทน ยั่วโมโหไปเถอะเพราะเรื่องรักพ่อชนะแล้ว ดาซีรีบเรียกทุกคนไปที่โต๊ะอาหาร ถ้าปล่อยให้สองคนนี้จับมือกัน คงมีคนต้องเข้าโรงพยาบาลแน่ ดาซีพูดไม่กี่คำแล้วภูมิใจแนะนำสามี ที่กำลังจะแต่งงานให้ขึ้นพูด ทอมเตรียมตัวมาดีแต่ตอนนี้ยังสั่น กระดาษที่เขียนสุนทรพจน์เปียกจนเลอะหมดเลยต้องพูดแบบด้นสด พูดยาวไปจนกลายเป็นพูดพลาด ทอมหวังว่าการแต่งงานของเขาจะมั่นคง ไม่เหมือนพ่อแม่ของภรรยา ดาซีตบโต๊ะให้เปลี่ยนหัวข้อแต่เขาไม่เข้าใจ เธอเลยต้องแย่งไมค์ให้ทุกคนยกแก้ว ทอมกำลังเกาหัวดึงหูเพราะการพูดของเขาน่าอายมาก แล้วซินก็ลุกขึ้น เขาเล่าถึงครั้งแรกที่เจอดาซี ต่อด้วยความทรงจำที่ทั้งสองเคยมี ทอมนั่งฟังแล้วหน้าบูดบึ้ง โชคดีที่ซินไม่ได้ตั้งใจโจมตีหรือก่อกวน เขาแค่อยากอวยพรให้กับคู่รัก กลับมาที่ห้องทอมยุ่งกับของตกแต่ง ไฟกระพริบดาซีพูดแต่เขาไม่ฟังสักคำ โมโหจนเธอต้องดุเบาๆทอมปิดหูตัวเอง ตาเป็นประกายแต่ทอมยังพยายามทำโครงงานที่รักให้เสร็จ เพราะเขาอยากทำอะไรสักอย่างให้ดาซีจริงๆ เขาไม่รู้ว่าในตอนนี้ สิ่งที่ดาซีต้องการมากที่สุดคือดอกบัวไฟกระพริบอะไรกัน เธอถอดกระโปรงขว้างใส่หัวสามีโง่ๆ ยืนทำท่าบอกให้ทอมหยิบหนังสือบนที่สูง ตอนนี้ทอมถึงเข้าใจว่าปัญหาไหนเร่งด่วน ทำไปก่อนเรื่องอื่นค่อยคิดทีหลังแต่เพิ่งเริ่มเขาก็ถามอะไรที่ทำเสียอารมณ์ ดูเหมือนไม่สบายใจเพราะดาซีเชิญแฟนเก่ามางานแต่ง ดาซีลุกจากเตียง ชี้แจงว่าไม่รู้ว่าซินจะมาร่วมงาน แขกของพ่อจะให้ไล่เขากลับได้ยังไง ดาซีพยายามอธิบายให้ทอมเข้าใจ ถึงเรื่องราวระหว่างเธอกับซิน มันจบไปแล้วเธอเลือกทอมด้วยใจทั้งหมด ไม่มีการแอบคบหรือเลิกแบบหลบๆซ่อนๆ พอความเข้าใจผิดคลายลงแม่ของทอมเดินเข้ามานำอาหารและน้ำมาให้ลูกสะใภ้ใหม่ เธอตกใจเมื่อเห็นการแต่งตัวของดาซี บอกว่าการเจอกันก่อนวันแต่งเป็นลางร้าย เป็นประเพณีที่ต้องระวัง แครอนบังคับให้ลูกชายกลับไป ทั้งสองเสียใจแต่ก็ต้องทำตาม เช้าขึ้นมาทุกคนยุ่งกับการเตรียมงานแต่ง ตอนนี้มีกลุ่มโจรสลัดใกล้ๆนี้กำลังเตรียมพร้อมที่จะลงมือ ดาซีได้แม่สามียืมชุดแต่งงานให้ บอกว่าสมัยก่อนใส่ครั้งเดียวแล้วให้ลูกสาว ตอนนี้ส่งต่อให้ดาซี เธอใส่แล้วรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก ปอดใหญ่ราวกับรถ8คัน ดูเหมือนจะไม่ค่อยพอดีนัก กลุ่มโจรขึ้นก่อเริ่มลงมือ พวกมันไม่ได้พกอาวุธปืน มุ่งหน้าไปยังสถานที่จัดงานแต่ง คู่รักไม่รู้เลยว่าอันตรายกำลังใกล้เข้ามา ใกล้ถึงโบสถ์ยังทะเลาะกันไม่หยุด ทอมรู้สึกว่าดาซีไม่ค่อยสนใจการจัดงานแต่ง เลยบอกว่าถ้ารู้สึกฝืนก็ยกเลิกไปเลย ดาซีไม่เชื่อว่าทอมจะพูดแบบนั้นได้ เพราะเธอรักเขาจริงและไม่สนพิธีรีตอง ไม่ใส่ใจเรื่องพิธีการฟุ่มเฟือย เพราะทะเลาะกันเลยรอดจากกลุ่มโจร ในขณะที่คนอื่นถูกจับเป็นตัวประกัน จุดสูงสุดของการทะเลาะ ดาซีถอดแหวนแต่งงานโยนทิ้งยกเลิกงาน โชคดีที่ทอมคว้าไว้ได้ทัน ไม่งั้นเสียเงินหลายหมื่นเหรียญ หลังจากสถานการณ์ในบ้านสงบลงกลุ่มโจรวิ่งออกไปที่ชายหาด พวกมันยิงขึ้นฟ้าสั่งให้แขกทุกคนกลับไปที่สระว่ายน้ำ ทอมได้ยินเสียงร้องเลยปีนกำแพงดู เห็นสถานการณ์ไม่ดีเลยรีบไปหาดาซี กลุ่มโจรบังคับให้คนลงไปในทะเลสาบยืนนิ่งเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวาย น้องสาวของดาซีเสียใจสุดๆ เพราะโทรศัพท์ที่เพิ่งซื้อมา ตอนนี้ต้องจุ่มน้ำด้วย ได้ป้ายชื่อของแขกรับเชิญมาแล้ว กลุ่มโจรเรียกทีละคนเพื่อตรวจจำนวน ตอนนี้พวกมันถึงรู้ว่ายังขาดคุณเด ลุงรวยหัวหน้าสั่งลูกน้องให้ออกตามหาทันที ดาซีไม่รู้เรื่องเลยทอมจึงเรียกแล้วไล่ให้เขาออกไป สุดท้ายเขาต้องพังประตูบุกเข้าไป ปิดปากดาซีแล้วบอกสถานการณ์ให้รู้ ดาซียังไม่เชื่อถือกระโปรงออกไปดู เห็นคนสวมหน้ากากและเสียงปืนดัง ถึงได้ตกใจกลัว เธอจะโทรขอความช่วยเหลือ แต่สายสัญญาณถูกตัดไปแล้ว ทอมปลอบแล้วคิดหาวิธีจัดการเป้าหมาย เขาเปิดประตูและเปิดก๊อกน้ำให้ไหล เพื่อหลอกฝ่ายตรงข้าม ให้คิดว่ามีคนอาบน้ำอยู่ แต่ละคนคิดวิธีโจมตีต่างกัน ใกล้ตายแล้วยังทะเลาะกันไม่เลิก โจรเดินเข้ามาดูอย่างระวัง แต่ถูกทอมใช้ผ้าตาข่ายเล่นงาน แต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าคู่หมั้นเป็นคนทรยศ ดาซีถือสเปรย์ฉีดผมฉีดใส่ทอมไม่หยุด ไม่สามารถลืมตาได้ ในขณะที่โจรสวมแว่นเลยไม่ได้รับผลกระทบอะไร โชคดีที่จุดประสงค์ของมันคือจับเป็นๆเลยรอดทั้งคู่ โจรมัดคู่รักไว้ด้วยกันแล้ว โทรหาพวกพ้องให้มาร่วม คุมตัวไปสถานการณ์ถูกควบคุมแล้ว หัวหน้าถึงได้ยื่นข้อเรียกร้องกับพ่อเจ้าสาว มันต้องการให้โรเบิร์ตโอนเงิน 45 ล้านดอลลาร์เพื่อยุติเรื่องทั้งหมด แต่เขาบอกต้องยืนยันว่าลูกสาวปลอดภัย ระหว่างถูกคุมตัวไป ดาซีคิดหาวิธีหลุดพ้นจากสถานการณ์ เธอบ่นถึงชะตากรรมของตัวเอง แล้วขอโจรให้บุหรี่สูบเพื่อคลายกลัว เพิ่งจุดไฟให้เธอก็เอามันจ่อหัวไอ้คนที่โดนสเปรย์ มันลุกเป็นไฟเหมือนคบเพลิงลามไปถึงพวกพ้อง ในความโกลาหลพวกมันกระโดดลงจากรถ ดาซีทำหน้าภูมิใจ แต่ทันใดนั้นก็กลับมาซีดเหมือนกบ รถไม่มีคนขับพุ่งผ่านทุ่งหญ้า เสี่ยงที่จะตกลงเนิน ในสถานการณ์คับขันสุดๆ ทอมช่วยดาซีออกจากรถได้สำเร็จ แต่ชุดยังติดอยู่ลากตัวเธอไปด้วย ทอมกลัวว่าอาจเสียเมียก่อนแต่ง โชคดีที่ชุดเก่าผ้าขาดง่าย เขาช่วยดาซีรอดจากภัยได้สำเร็จ ทั้งสองยังไม่ทันตั้งสติโจรก็เดินเข้ามาใกล้แล้วยิงปืน จังหวะที่เขาหมดกระสุนพอดี ทอมเร่งให้ดาซีพุ่งเข้าใส่ สามีภรรยารวมใจกันตบน้ำทะเลตะวันออกให้แห้งยังง่ายกว่าโจรตัวเล็กๆ ทั้งคู่ใช้เชือกมัดรวมพลังกัน โดยบังเอิญทำให้เขาหัวกระแทกหินตายคาที่ ตายอย่างน่าสงสารกำลังดีใจที่จัดการศัตรูได้ ทอมกลัวจนแทบจะเสียสติ ฆ่าคนโดยไม่ตั้งใจคราวนี้ต้องติดคุกแน่ ดาซีปลอบใจให้เขาสงบสติอารมณ์ เราป้องกันตัวเองโดยชอบธรรม แถมมันเป็นโจรสลัดบางทีอาจได้รางวัลด้วย เรื่องนั้นค่อยคิดทีหลัง เพราะอันตรายยังอยู่ตรงหน้า ลูกระเบิดที่ยึดมาได้ดาซียังถืออยู่ในมือ ในขณะที่ทอมกำลังสับสน ดาซีหยิบโทรศัพท์ออกมาจากชุดชั้นในทำให้เขาดีใจจนน้ำตาไหล ทั้งสองเดินหาที่มีสัญญาณ ใช้โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ จากฝั่งตลอดทางดาซีต้องถือลูกระเบิดแน่น เพราะทอมบอกว่าแค่ปล่อยมือมันก็ระเบิด ทั้งสองคงแหลกแน่ ปากยุ่งคุยกัน ตาไม่จดจ่อทำให้เธอสะดุดล้ม ตกใจสุดขีดแต่ลูกระเบิดยังอยู่ดี เห็นหอคอยบนสูงพวกเขาพากันขึ้นไปรับสัญญาณ ไม่น่าเชื่อว่าโจรสองคนข้างล่างรู้ตัวแล้ว ดาซียังไม่ทันได้ทำอะไรก็ต้องทิ้งโทรศัพท์วิ่งหนี เธอเร่งให้ทอมไต่สายเคเบิลหนีไปทันที ตอนผ่านโจรสองคนดาซีโยนระเบิดมือลงไป เสียงระเบิดดังขึ้นทำให้พวกมันตกใจ ขณะหนีออกจากเกาะคู่รักหัวเราะดีใจ ทุกคนที่ทะเลสาบได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงชายหาดดาซีกระโดดลงทำให้ทอมหัวกระแทกพื้น ภาพความเสียหายทำให้ทั้งสองกังวลมาก ด้วยปากของแม่ทอมที่ดังเหมือนลำโพง ทั้งสองจึงรู้ที่ซ่อนของพวกโจร ทอมแสดงละครใบ้ให้ดาซีลอบเข้าไปในครัว เดินตามกำแพง ทั้งสองหลบสายตาของพวกโจรได้สำเร็จ แอบกินของในปากแล้วมีคนเดินมาใกล้ๆ ใกล้ๆนั้น ดาซีเปิดกล่องหยิบมีดทื่อที่แม่สามีให้เป็นของมั่น ตอนนี้เธอรู้สึกขอบคุณแม่สามีมาก แต่ดาซีพยายามตัดเชือกอยู่นานก็ไม่สำเร็จตัดเชือกไม่ขาดเลย ทอมจำใจต้องเสี่ยงเปิดเครื่องเลื่อยมือสั่นจนทำให้เกิดอันตราย ทอมถูกบาดเป็นแผลยาว ดาซีกลัวเลือดจนช็อกและเป็นลม โจรทะเลหลายคนได้ยินเสียงร้อง รีบวิ่งเข้าไปตรวจสอบทันที ทอมลากภรรยาออกมาเป็นเหยื่อล่อแล้วโจมตี ถึงจะบาดเจ็บแต่เขายังถือสับปะรดได้ ทุบหัวคู่ต่อสู้เต็มแรง ดาซีตื่นขึ้นมาเห็นเลือดแล้วเป็นลมอีก ทอมต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง คู่ต่อสู้เป็นผู้หญิงแต่รู้วิชาต่อสู้ เธอเตะจนเขาตั้งตัวไม่ทัน ในสถานการณ์คับขันทอมต้องเล่นสกปรก หยิบกระทะตีหน้าคู่ต่อสู้เต็มๆ แต่กลับไม่เป็นผลเลย แถมยังทำให้เธอโกรธมากขึ้น ทอมใช้แรงทั้งหมดผลักเธอล้มลง ดาซีตัดชุดรัดตัวทิ้งแล้วหยิบอาวุธ เธอพร้อมฆ่าศัตรูเพื่อช่วยครอบครัว ออกจากครัวพวกเขาเข้าไปในห้องต้อนรับตรวจสัญญาณ ขณะที่เบื่อหน่ายเพราะสัญญาณขาด แม็กกี้โผล่หัวขึ้นมาแล้วราเธอรับหน้าที่ตามหาคู่รัก โชคดีที่ไม่ถูกจับตัว ในหลุมหลบภัยยังมีชายชราอยู่ ขณะที่ดาซีพยายามเอาชนะความกลัวเลือดเพื่อพันแผลให้ทอม ส่วนแม็กกี้ยืนข้างๆด่าพวกโจรที่มาปล้นอีกครั้ง ยิ่งกว่านั้นเธอยังบอกทอม แต่เขายังเลือกเกาะนี้เป็นสถานที่แต่งงานทำให้ดาซีโกรธและพูดจาไม่ดี ความขัดแย้งในใจของทั้งคู่ระเบิดออกมา วิเคราะห์เรื่องที่ยังไม่จบ ที่ทางแยกที่ 5 ได้ยินเสียงฝีเท้าดังจากข้างบน เขาปิดไฟทันทีเพื่อไม่ให้ถูกพบ แต่เครื่องวิทยุสื่อสารที่ทอมพกติดตัวทำให้โจรแน่ใจได้ว่า เป้าหมายอยู่ในห้องนี้ รู้ว่าการซ่อนแบบนี้ไม่ใช่ทางออก ทอมบอกดาซีให้อยู่ต่อส่วนเขาจะออกไปเบี่ยงเบนความสนใจ เขาเพิ่งดึงโต๊ะมาขวางประตูชั้นใต้ดินแต่ถูกจับได้ทันที พวกมันพาทอมไปยังจุดรวมพลทันที เพิ่งถูกผลักลงสระน้ำ ทอมควบคุมซินและข่มขู่โจรอย่างกระทันหัน แล้วเขาก็รู้เรื่องนี้ ว่าซินคือตัวการของการลักพาตัวเรียกค่าไถ่ด้วยหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ ซินยอมรับทุกอย่างอย่างหวาดกลัว เขาหลุดจากการควบคุมของทอม และกลายเป็นผู้บัญชาการ ที่ชั้นใต้ดิน ดาซี่เพิ่งได้ยินคำพูดที่อ้างถึง ที่ทอมทิ้งไว้ในโคมไฟ เธอร้องไห้สะอึกสะอื้นเพราะรู้ว่าเขาทุ่มเทใจมากมาย เพื่อทำให้เธอรู้สึกดีใจ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือ สามีในอนาคตและคนใกล้ชิด ดาซี่ถือขวดตามอุโมงค์ไปยังสระว่ายน้ำซินในตอนนี้ช่วยทอมอย่างแข็งขัน กินกระสุนเพื่อรู้ตำแหน่งของดาซี่ แต่ทอมหลอกเขาว่าเธออยู่บนตึกสูง ซินได้ยินดังนั้นเลยจับแฟนของโรเบิร์ต ขึ้นเฮลิคอปเตอร์พร้อมลูกน้องสองคน ค้นหากำลังของศัตรู ดังนั้นจึงลดลงไปครึ่งหนึ่ง ดาซีคลานขึ้นจากชั้นใต้ดินชี้ปืนไปที่ทอม พูดคุยกันกลุ่มโจรสับสนทำเหมือนเธอเป็นพวกเดียวกัน หลังจากต่อว่ากันไม่กี่คำ ดาซีบอกว่าฉันจะไม่ยอมเสียเธอไป โอเค ทอมมองงงๆยกมือขึ้นไม่เข้าใจอะไรเลย จนดาซีตะคอกอย่างโมโหเขาถึงพยักหน้ารีบๆ แขกที่เห็นเหตุการณ์ก็กรีดร้องด้วยความกลัว ไม่โอเคถ้ามันเหนี่ยวไกก็จบเห่แน่ ปืนลั่นดังเปรี้ยงหนึ่งนัด ดาซีขึ้นลำกล้องต่อสั่งให้โจรอยู่นิ่งๆ ให้เธอจัดการ ปู่ย่าตายายเธอขอให้พ่อแม่ขอโทษทอม เขาทุ่มใจจัดงานเลี้ยงนี้ แต่กลับรู้สึกไม่ได้รับการต้อนรับ โรเบิร์ตและเรนาตา ตอนนี้ก็กลัวๆ ยื่นมือออกมาขอให้ลูกเขยให้อภัยพ่อแม่ ดาซีหันไปสอบถามพ่อแม่สามี ขอให้ท่านทั้งสองหลังจากนี้ มากินข้าวด้วยกันบ่อยๆ จู่ๆโจรพุ่งออกมาฉวยปืนของดาซี เขาโกรธมากเพราะเธอทำให้ผมไม่หมด เสียงปืนดังขึ้นอีกนัด ทุกคนลงสระว่ายน้ำเหมือนเป็ด โจรส่งสัญญาณบอกซินว่าจับตัวเจ้าสาวได้แล้ว ตอนนี้พ่อของทอมบอกทุกคนว่าแฮร์เรียตกับซินเป็นพี่น้องกัน โรเบิร์ตดูวิดีโอแล้วตกใจที่ถูกหลอกและนอกใจ บนเครื่องบินโจรเปลี่ยนใจอยากเก็บเงิน 40 ล้านดอลลาร์ไว้เอง แฮร์เรียตกดจุดอ่อนแล้วเตะเขาลงไป เธอสั่งให้คนขับพาเธอกลับไปที่สระว่ายน้ำ แฮร์เรียตอยากให้เรื่องนี้จบเร็วเพื่อหนีไป ทอมคุยกับดาซีว่าต้องรีบทำอะไรสักอย่างก่อนสิ จะกลับมาเขาขอให้จัดงานแต่งงาน เพื่อไม่ให้พลาดเวลาดี โรเบิร์ตสัญญาจะโอนเงินโจรจึงยอม เขาพาลูกสาวไปมอบให้เจ้าบ่าว ทุกคนยืนด้านล่างร้องเพลงแสดงความยินดี คู่รักรอจังหวะเหมาะสมเพื่อแย่งระเบิดมือ ดาซีไม่ลังเลที่จะดึงสลักทำให้ศัตรูกลัว ยอมจำนน โจรคนหนึ่งหนีไปแล้วเริ่มยิงปืน ทุกคนตื่นตระหนกหมอบลงในสระเพื่อหลบกระสุน มีเพียงแม่ของทอมที่โกรธจัด เธอบอกว่าไม่มีใครแตะครอบครัวฉันได้ แล้วยิงปืนไม่หยุด ทอมส่งสัญญาณให้ดาซี่โยนระเบิดมือมาให้ เพราะเขาเคยเป็นนักกีฬาเบสบอล เขาจึงตีระเบิดให้พุ่งไปยังเป้าหมายได้ง่าย สุดท้ายไอ้ตัวร้ายหายไปพร้อมเสียงระเบิดดังสนั่น แครอลได้รับมอบหมายให้อยู่ปกป้องทุกคนทอมและดาซีจะไปขอความช่วยเหลือ ใช้ควันเป็นที่กำบัง ทั้งคู่วิ่งสุดแรงไปยังท่าเรือ ร่วมมือกันจัดการโจรแล้วสตาร์ทเรือ เห็นสิ่งที่ทอมเตรียมไว้ให้ตัวเอง ดาซีรู้สึกซาบซึ้งมาก แล้วก็คุยกันเพลิน ถูกแฟนเก่าตามทันและยิงไล่ ทั้งสองฝ่ายยิงกันจนกระสุนหมดแต่ไม่โดน ทอมต้องออกไปสู้เพื่อให้ดาซีสตาร์ทเรือ แต่หนีไปไม่ไกลนัก ฮาริโอ ก็ปรากฏตัวพร้อมเฮลิคอปเตอร์ ชินก็เกาะเชือกตามมา ถือปืนสัญญาณข่มขู่เธอหันกลับเข้าฝั่ง เห็นดาซีไม่ฟังเขายิงทอมเตือน โชคดีที่ทอมใช้เสื้อชูชีพกันได้ ดาซีกางร่มเพื่อหนีแฟนเก่า แต่เขาดึงทอมไปด้วย ทั้งสองลอยกลางอากาศชกกันลำบาก ทอมเลยใช้ผมปลอม ดาซียัดใส่กระเป๋าก่อนกลับไปที่เรือ แฮร์เรียตถูกชินบังสายตาเลยไม่กล้ายิง ตอนนี้ดาซีหยิบมีดที่ติดชุดออกมาพร้อมทอมช่วยกันตัดเชือก ร่มสุดท้ายพวกเขากำจัดศัตรูอันตรายได้ ทอมอยากเริ่มต้นใหม่กับเดซี่ แต่เธอกลับคุกเข่าขอแต่งงานกับเขา เริ่มต้นใหม่เสียเวลามากเกินไป เดซี่อยากอยู่กับทอม เดินทางต่อไปในเส้นทางยาวไกลข้างหน้า ผ่านความเป็นความตายพวกเขาเข้าใจกันมากขึ้น งานแต่งงานจัดขึ้นทันทีหลังจากนั้น จากหนังเรื่องนี้ฉันได้ข้อคิดสองอย่าง แฟนเก่ามักเป็นอะไรที่น่ารำคาญและคนรักใหม่ คือสาเหตุที่ทำลายความสุขในครอบครัว วันนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะ ขอบคุณทุกคน